สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะ เกี่ยวกับการ บริหารร่างกาย นะหรือว่ากายภาพบำบัดก็อาจจะเรียกได้นะครับ แต่อยากจะใช้คำว่าคำว่าบริหารมากกว่านะเพราะผมไม่ใช่หมอไง นะครับ คือผมเป็นคนป่วย เนื่องจากว่าผมเคยป่วยเป็นโรคนี้มาสองครั้งแล้ว นะครั้งแรกก็เมื่อสี่ปีก่อนเคยเป็นครั้งหนึ่งมา ช่วงนี้ก็ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คือรักษาหายแล้วนะ มันเป็นอาการไม่ได้เป็นโรคหรอกมันเป็นอาการของ คนซึ่งส่วนมากแล้วจะเกิดกับคนซึ่งก็บอกว่า อายุห้าสิบขึ้นไปนี่มีโอกาสเป็น นะคนหนุ่มสาวไม่ค่อยเป็นกัน อาการนั้นก็เรียกว่าอาการบ้านหมุนนะอาการบ้านหมุนนะบางคนก็เรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน แต่จริงๆแล้วตามที่คุณหมอก็อธิบายให้ฟังเวลาไปหาหมอเนี่ยหมอก็บอกว่า อาการมันจะมาจากสามสาเหตุด้วยกันคือหนึ่งเกี่ยวกับสมองคือ เส้นเลือดในสมองอาจจะ ตีบตันเลือดไปไหล ไหลไปวนเวียนในสมองไม่เพียงพออะไรประมาณนี้ อาจจะเกิดอาการบ้านหมุนได้ อันที่สองก็คือ เกี่ยวกับ หูส่วนกลางนะหูชั้นในน่ะส่วนกลางซึ่งจะมีกระดูก อะไรอะกระดูกทั่งกระดูกโกลนกระดูกค้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็ว่ากันไปแต่ว่า อาการที่สำคัญก็คือว่า อาจจะมีน้ำ ในหูไม่เท่ากันทำให้การ balance การทรงตัวนะของของคนเนี่ยรักษาศีรษะให้อยู่ตรงกลางไม่ได้ มันจะแกว่ง นะ หรืออาจจะมีหินปูนเกาะที่กระดูก ที่ในรูหูส่วนกลางเนี่ยนะ ก็เป็นได้อันนี้ก็เกิดสำหรับคนที่อายุมากๆห้าสิบอัพนะครับ อย่างที่สามก็คือจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกคอนะกระดูกคอเสื่อมทำให้กดทับเส้นประสาทแล้วทำให้เกิดอาการ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับผมนี่ก็คืออยู่ในประเภทที่ว่า น้ำในหูไม่เท่ากันนะคือเกิดจากหูส่วนกลางนะ อาการจะเกิดกันแบบปุบปับนะแบบปุบปับ ไม่รู้ตัวมาก่อนเป็นกระทันหัน จะเป็นในช่วงที่ว่าสมมติว่าเรานั่งอยู่ เราเกิดขยับศีรษะหมุนศีรษะที่จะลุกขึ้นที่จะเดินอะไรต่างๆนะ ช่วงนั้นอ่ะมันจะเกิดอาการแกว่งของศีรษะเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ถ้าเผื่อ น้ำในหูไม่เท่ากันอย่างว่าเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการโคลงเคลงเหมือนกับเราอยู่ อาการเหมือนกับอะไรเอ่ยเหมือนกับเวลาเราไปอารมณ์เหมือนกับ เวลาเราไปนั่งรถไฟฟ้าเหาะอย่างเงี้ยนะรถเหาะตีลังกาตามสวนสนุกเนี่ยนะ มันจะเหวี่ยงฟึบแล้วเราต้องเกาะหาที่ยึดให้มั่นเกาะให้มั่น ถ้าเหลืออย่างเป็นผมเป็นครั้งแรกนี่ก็จะนั่งอยู่บนโซฟา พอจะลุกขึ้นยืนปั๊บนี่มันเหวี่ยงเลยเหวี่ยงจนเรากระเด็นนะพูดง่ายๆ ต้องเกาะ โซฟาไว้แน่น นะ ส่วนข้างหลังนี่เกิดตอนนอนนอนอยู่ตีสี่ตื่นขึ้นมาพอขยับตัวจะจะลุกนะพลิกตัวพูดง่ายๆพอขยับศีรษะพลิกตัวนี่ ก็คือรู้สึกแล้วว่ามันโคลงเคลงโคลงเคลงเรารู้เลยว่าอาการนี้กลับมาแล้ว นะครับ อาการที่ตามมาก็คือจะ คลื่นไส้เวียนศีรษะคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนนะแล้วอาเจียนหนักนะ อาเจียนหนักมาก ขยับตัวทีก็อาเจียนทีขยับตัวทีอาเจียนที จะเป็นอย่างนี้เป็นวันนะเป็นวัน เวลาไปหาหมอก็ ต้อง คอยนั่งประคองตัวอย่าอย่าเอนศีรษะเป็นอันขาดถ้าเอนศีรษะเมื่อไหร่อาเจียนในรถทันทีนะ ไปหาหมอหมอก็จะให้กินยาเกี่ยวกับ เนี่ยรักษาอาการเวียนศีรษะเมาคลื่นเมาเรืออะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วนอกจากนั้นถ้าเผื่ออาการมากก็จะ ต้องตรวจสมองหรืออะไร อย่างอาการของผมในตอนแรกเป็นครั้งแรกนี่พอหลังจากรักษามาได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นี่ปรากฏว่ามัน มีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาอีกก็คือว่า เอ่อพูดไม่ชัดลิ้นแข็งนะก็เลยรีบไปหาหมอมาหาไปหมอไปตรวจ ไปสแกนสมอง สมองไม่เป็นไรก็กินยาต่อรักษามานานเหมือนกันกว่าจะปกติ แล้วตอนนี้ก็กลับมาแต่ตอนนี้คิดว่าไม่เป็นไม่มาก อาเจียนคลื่นไส้อยู่วันเดียวไปหาหมอ ช่วงแรกนั้นเป็นอยู่ที่เมืองไทย รักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ช่วงที่สองหลังจากนั้นพอหายดียังไม่หายดีผมก็มา อยู่อเมริกา นะ ก็มาเป็นอีก นะมาที่นี่ก็รักษาทำนองคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แต่ที่นี่หมอก็จะแถม ความรู้มาให้ว่าให้มาออกกำลังกายบริหารร่างกายด้วยกายภาพบำบัดด้วย ก็ก็จะให้เป็นคู่มือมานะ คู่มือลักษณะนี้นะนี่คือ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ที่เกิดมีอาการแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย นอกจากกินยาแล้วก็รักษาทางด้านกายภาพด้วยมันก็จะหายเร็วขึ้น นะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะ เป็นท่านั่งนะนั่งบนเตียง นั่งบนเตียง นั่งแบบนี้นั่งตัวตรง นั่งตัวตรงเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ นะยกมือกอดอกเลยอย่างนี้ เสร็จปั๊บ หมุนศีรษะไปทางขวา นะ เอาอย่างนี้ก่อนคือเราจะทำทั้งซ้ายทั้งขวาถ้าเผื่อเราจะล้มตัวนอนไปทางด้านขวาเราก็หมุนศีรษะไปทางด้านซ้ายสี่สิบห้าองศานะ มองตาให้นิ่ง นะรักษาไว้ระดับเนี้ยสี่สิบห้าองศา นิ่งไว้ ถ้าเผื่อเราหันไปทางซ้ายเราต้องล้มไปทางขวา ถ้าเผื่อเราหันไปทางขวาเราต้องล้มไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับ ก็ เวลาขาลงเนี่ยเอาเอาลงไปเนี่ยเอาศีรษะลงเนี่ยไปเนี่ย ก็คือจะต้อง อะไรอ่ะ ต้องเร็วนะก็เรียกว่า quickly ต้อง quickly เลยแต่ถ้าเผื่อตอนขึ้นมานี่ ค่อยๆแล้วตอนที่หันศีรษะไปเนี่ย ก็ไม่ ไม่ต้องเร็วหันไปช้าๆหันไปช้าๆแต่ลงต้อง quick นะลง quick ลงไปเลยนะ quickly เลยนะ เพราะว่าคล้ายๆกับลักษณะที่ว่าพอน้ำมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะ balance ไปทางซ้ายหรือทางขวาเราไม่รู้ล่ะแต่ว่าช่วงที่เราล้มลงไปเนี่ยเหมือนกับเราพยายามเทน้ำในแก้วให้มันกลับไปที่เดิมลักษณะแบบนี้ ให้มันกระชอกกลับมาที่เดิมลักษณะแบบนี้นะ หรือถ้าเป็นแคลเซียมก็คงจะลักษณะเดียวกันก็คือแคลเซียมจะกลับมาเกาะ ที่เดิมจะทำให้เกิดการทรงตัวในแนวตั้งของเราเนี่ย สามารถทำได้นะถ้ามันเอียงอยู่เราก็ตั้งตัวไม่ได้ลักษณะนี้นะ อ่ะมาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลยนะครับนั่งตัวตรงกอดอกไว้ตามองตรงไป นะทำช้าๆอย่าเพิ่งรีบเพราะว่า อาการเริ่ม ในการทำครั้งแรกๆอาการเรายังมีอยู่ถ้าเราทำเร็วเราก็เราก็เราก็จะเหวี่ยงล้มอีกนะ ก็มองตรงไปสมมติเราไปทางซ้ายก่อน ทางซ้ายก่อนนะ หันหน้าไปทางขวาหมุนศีรษะไปทางขวา นะสี่สิบห้าองศามองตรงไว้ แล้วก็ล้มตัวไปทางซ้ายอย่างเร็ว ฟึบ นะให้ศีรษะเนี่ยนะแตะ แตะกับ เตียง นะแตะกับที่นอน มองนิ่งไว้ ช่วงนี้มันจะโคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลงมองจนกว่าจะนิ่ง นะ หรือใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิก็นับเลยนะ จะนับในใจเอาเพราะว่าเราไม่มีนาฬิกาให้มองไงนะนับ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ พันสิบเอ็ด พันสิบสอง พันสิบสาม สี่ พันสิบห้า พันสิบหก พันสิบเจ็ด พันสิบแปด พันสิบเก้า พันยี่สิบ พันยี่สิบเอ็ด พันยี่สิบสอง พันยี่สิบสาม พันยี่สิบสี่ พันยี่สิบห้า พันยี่สิบเจ็ด พันยี่สิบแปด พันยี่สิบเก้า พันสามสิบ นะ ก็ขึ้น นะ ค่อยๆขึ้นมา แล้วก็พัก นะ ประมาณ สามสิบ วินาทีอีก พักไว้ นับ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ พันสิบเอ็ด พันสิบสอง พันสิบสาม พันสิบสี่ พันสิบห้า พันสิบเจ็ด พันสิบแปด พันสิบเก้า พันยี่สิบ พันยี่สิบเอ็ด นับไปจนถึง สามสิบ วิ เสร็จแล้วก็หันไปทางซ้าย สาม ไอ้สี่สิบห้าองศา นิ่งไว้ ล้มไปทางขวา ปึ๊บ อย่างนี้ ฮะ ให้ศีรษะถึงพื้นแล้วมองตรง นะ ให้หายโคลงเคงนับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง นับไป สามสิบ วิเช่นเดิม นะ พอครบแล้วก็ขึ้นมา นะ ทำอย่างนี้ วนไป นะครับ ประมาณ ห้ารอบ คือไปห้าครั้ง ซ้ายห้าครั้งขวาห้าครั้ง ซ้ายห้าครั้งขวาห้าครั้งเนี่ย ประมาณห้ารอบรวมแล้วก็ไป ไปห้าครั้ง มาห้าครั้งลักษณะเนี้ยนะ หรือถ้าเผื่อนั่นก็ทำต่อให้ได้เวลาสักประมาณสัก สิบนาที นะ สิบนาทีเป็นอย่างน้อย พอครบสิบนาทีปั๊บ เราก็ กลับมา นั่ง ตรงตัวให้ดี นะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในการลุก อย่าเพิ่งรีบร้อนในการเดิน นะ ทำอย่างเนี้ย อย่างน้อยครั้งละห้ารอบ สิบรอบได้ยิ่งดี ทำวันละประมาณสามครั้ง นะ พอเราพอเรา รู้สึก ดีขึ้นจากการอาเจียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเริ่มทำได้เลย นะของผมครั้งนี้เนี่ย อาเจียนหนึ่งวัน ไปหาหมอมา เช้ามาก็เริ่มทำเลยนะ ตอนแรกก็โคลงเคลงโคลงเคลงต้องค่อยๆหน่อยนึง แล้วก็โดยเฉพาะเบาะเนี่ยเบาะมันจะมีความนุ่มพอพอนั่นปั๊บมันจะทำให้เราแกว่งหัวเราแกว่ง นะถ้าเบาะแข็งๆหน่อยก็ยิ่งดีนะ ทำมาประมาณสามวันเนี่ย ปกติแล้วเที่ยวนี้ผมป่วยแค่สามวันป่วยสามวันเสร็จปั๊บ ดีขึ้นสามารถไปทำงานได้ป่วยไม่นานนะ แต่ เราต้องรักษาการทรงตัวนิดหนึ่งเวลาจะลุกจะเดินอย่าเร็วนะค่อยๆแล้วก็ทรงตัวไว้อย่าพยายามทุกตัวในทางที่มัน อย่าให้แกว่งหัวเร็วเกินไปว่างั้นเถอะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าจะมีประโยชน์นะถึงแม้ว่าเราไม่ใช่หมอแต่ว่าเรามีประสบการณ์ก็แบ่งปันกันนะครับ เผื่อว่า จะได้ใช้เมื่อเวลาจำเป็นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามกรุณากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ